การวาด Floor Plan เริ่มต้นการออกแบบบ้านชั้นเดียว โดยการใช้คำสั่งดั้งเดิมของ AutoCAD ที่คุณคุ้นเคย เช่น Line หรือ Polyline เพื่อสร้างเค้าโครงของบ้าน เริ่มต้นใช้คำสั่ง Polyline ตามวิธีที่เคยใช้ในโปรแกรม AutoCAD ธรรมดา ตามด้วยการใช้คำสั่ง Offset กำหนดค่า 100 เพื่อสร้างความหนาของผนังตามที่ต้องการ จากนั้นลองสร้างแบบเดียวกันอีกครั้งโดยใช้ AutoCAD Architecture Toolset เริ่มด้วยคำสั่ง Wall โดยสามารถเปลี่ยนความกว้างของผนังตามที่ต้องการจากค่าเริ่มต้นเป็น 100 ได้ที่ Properties Palette และวาดผนังด้วยวิธีการวาดเหมือนการใช้งานด้วย AutoCAD แต่คุณจะสังเกตได้ว่าผนังที่วาดด้วย AutoCAD Architecture Toolset จะเป็นเส้นคู่ แสดงความหนาของผนังทันที ไม่ใช่แค่เส้นเดี่ยวอย่างที่วาดด้วย AutoCAD เมื่อวาดผนังเสร็จ ลองเปลี่ยนมุมมองเป็น Isometric View จะเห็นความแตกต่างว่าการใช้ AutoCAD ธรรมดาจะได้ผลแค่ 2D แต่การใช้ AutoCAD Architecture Toolset จะได้ผลทั้ง 2D และ 3D พร้อมกัน เป็นการเริ่มต้นการทำงานระบบ BIM ที่สร้าง BIM Model 2 มิติและ 3 มิติ ที่มีความฉลาดหรือข้อมูลในตัวเองด้วย AutoCAD Architecture Toolset